นี่แหละจ้ะ บักนาว บักนาวยักษ์ บักนาวต้นยักษ์นะคะ บักนาวลูกใหญ่ๆ บักนาว เคยเห็นแต่ อิหยังเกาะเพิ่นว่า บักพร้าวพวงร้อย ยายนกนี่เห็นบักนาวพวงหลายเด้อจ้ะ นี่ ของยายนกบักนาวพวงหลาย เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่ง อันนี้นะจ๊ะ นี่ เบิ่งแหน่ พี่น้อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พวงนี้มีห้าหน่วยนะคะ นี่แหละพี่น้อง นี่ ต้นนี่ เบิ่งแหน่พี่น้อง เบิ่งแหน่ ให้ย่างเบิ่งรอบๆ เด้อจ้า พุ้นน่ะ หลายแฮงพี่น้อง เพราะว่าหยัง ยายนกก็มีตอนแต่งกิ่งบ้างนะคะ เป็นบางครั้งบางคราวนะ ถ้าเกิดว่าเก็บลูกออกเบิดแล้วจั่งซี้นะ ยายนกก็จะใช้แบบแต่งกิ่งนิดหน่อยนะคะ ตัดกิ่งใดที่มันบ่ทันได้มีหมากมีใบ เอ้ย มีหมากมีดอกนะคะ ออก แล้วก็หดน้ำตามปกตินี่แหละจ้ะ นี่ มาเด้อจ้าพี่น้อง มารับชม นี่ บักนาวยายนกนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะพี่น้องที่เข้ามานะคะ แวะมาทักทาย กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังแรงใจให้ยายนกเด้อจ้ะ กดหัวใจให้รัวๆ หน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะที่แวะมาทักทายนะจ๊ะ นี่นะคะ อันนี้คือรูปลักษณ์ภายนอกของต้น นี่ต้นนี้ เดี๋ยวยับเข้าไปเบิ่งทางในๆ นะจ๊ะ ก็บ่แม่นว่ามันสิเป็นหมากทุกๆ กิ่งทุกๆ ง่าหรอกค่ะ นี่เห็นบ่พี่น้อง ง่านี่มันก็บ่ได้เป็นดอก นี่เด้ มันก็จะมีบ้างที่มันเป็นนี่ นี่นะคะ พู้นพี่น้องเห็นบ่ทางใน อันนี้นะจ๊ะ บ่ได้ขี้ตั๋วพี่น้องเด้อ นี่แหละค่ะ นี่ พวงนี่เดี๋ยวยายนกให้พาเข้าไปเบิ่งใกล้ๆ โอ้ นี่จ้ะ นี่เลย เบิ่งแหน่พี่น้อง นี่กิ่งเดียว ให้พี่น้องเบิ่งเลยใกล้ๆ บักนาวพวงร้อยเพิ่นว่า ชื่อนี้ ยายนกตั้งให้เด้อ ยายนกตั้งให้เลย <laughs> หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ข้างล่าง เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 13 หน่วยจ้ะ ถามว่ามันสิใหญ่บ่ล่ะ มันสิได้กินบ่ ได้กินจ้า เพราะว่าหยัง ก็คือว่า สมมุติหน่วยนี้มันใหญ่นะคะ นี่หน่วยนี้ เอา หน่วยนี้มันใหญ่แล้วนะ ยายนกก็จะเด็ดหน่วยนี้ไปขายก่อนนะ นี่ พวกนี้ เด็ดไปขายก่อน ที่เหลือมันก็จะเลี้ยง ค่อยๆ เลี้ยงซุมนี้ไป มันก็ใหญ่จ้ะ นี่นะคะ พุ้นน่ะ มีแต่บิ๊กไซส์ทั้งนั้นเลยจ้ะ นี่ อันนี้พวงสาม <laughs> พวงสอง พวงสาม พวงสี่ แล้วพวงสี่ เดี๋ยวให้ดูพวงสี่ เด็ดพวงสี่พี่น้อง พวงสี่จ้า นี่เดี๋ยวให้เบิ่ง ตรงนี้ก็ยายนกก็เด็ดไปแล้วนะ อันนี้พวงสาม เนี่ยเด็ด ฮอยเด็ดตรงนี้จ้ะ เนี่ย เด็ดไปแล้ว นี่ดูตัวบิ๊กไซส์จ้ะ บิ๊กไซส์ อันนี้พวงสาม บิ๊กไซส์ ลูกใหญ่ๆ เลยจ้ะ พวงสามนี่ ขอบคุณเด้อจ้าพี่น้องที่เข้ามารับชมนะจ๊ะ มาทักทายเป็นกำลังใจให้ยายนกมาชมบักนาว จ้า อันนี้บักนาวพันธุ์หยัง พันธุ์แป้นธรรมดานี่แหละจ้า อันตอนที่ยายนกซื้อมาก็จะเป็น เพิ่นก็ว่าแป้นพิจิตรเนาะ แป้นพิจิตร มะนาวแป้นพิจิตรเพิ่นว่า แต่ว่ามันก็อาจจะกลายพันธุ์แหน่จักหน่อยจ้ะพี่น้อง เพราะว่าหยัง บางหน่วยนะ บางหน่วยมันก็จะมีเม็ด บางหน่วยก็บ่มีเม็ดจ้ะ อันนี้ยายนกบ่ได้อันนั้นเด้อ บ่ได้ขี้โม้เด้อ มันคือจริง นี่เห็นบ่ อันนี้จะมีทั้งลูกใหญ่ลูกน้อยปะปนกันไป เวลาเฮาเด็ด เฮาก็จะหน่วยใดใหญ่ก็เด็ดออกก่อนนะคะ เฮาก็ยังคงสภาพไว้ เดี๋ยวมันก็จะใหญ่ตามกันกันมา แต่ว่าช่วงนี้หน้าฝน ฝนตกนะ ต้องพยายามอย่าให้น้ำขังจ้ะ ถ้าน้ำขังนี่หล่นถิ่มเกือบเบิดเลยเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ยจ้ะ มะนาว มะนาวยายนกนะจ๊ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้าที่เข้ามารับชมนะจ๊ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ยายนกแหน่เด้อจ้า มารับชมบักนาวให้ยายนกแหน่ พุ้นน่ะ พี่น้อง นี่คือทางใต้เด้อ ทางใต้หมายถึงว่าทางใต้ข้างล่าง ส่วนทางเทิงพุ้นน่ะ ทางเทิงกะดกคือกันเด้อจ้ะ นี่ ปลูกใส่ไหน ใส่วงท่อจ้ะ ท่อจนเอียงสิล้มละ นี่แหละจ้า นี่เลย เอาให้ดูชัดๆ แนมไปนี่จั่งซี้เลยจ้ะ กลมๆ โอโปเอเปนี่แม่นเบิดเลยนะคะ นี่ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาทักทายจ้ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า ขอบคุณมากๆ นะคะ กดหัวใจให้รัวๆ หน่อยนะจ๊ะ ขอบคุณจ้า